ทำธุรกิจออนไลน์ยังไงให้ยั่งยืนในยุคนี้นะคะ หลายคนคุณจะรู้สึกว่ากระแสมันมาเร็วและไปไวถูกไหมคะ แต่จะทำยังไงให้ธุรกิจของคุณมันอยู่บนตลาดได้อย่างยั่งยืน จริงๆแล้วคุณต้องรู้จักคำนี้ก่อนค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ มันจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคุณกับลูกค้ารู้สึกว่า win-win ด้วย มันไม่ใช่แค่คุณเอาสินค้ามาขายแล้วก็จบค่ะ บางครั้งคุณจะต้องต่อยอดจากสินค้าของคุณเป็นบริการหลังการขาย นั่นก็คือการที่คุณยิ่งให้มันจะยิ่งได้ลูกค้าพอเขาประทับใจในสิ่งที่คุณบริการเขาเห็นไหมเขาก็จะไปบอกต่อ บอกต่อเพื่อนเขาบอกต่อคนสนิทบอกต่อคนที่เขาอยากจะแนะนำให้รู้จักสินค้าคุณ เพราะฉะนั้นการที่คุณทำธุรกิจสินค้าต่างๆ การที่คุณให้ไม่ว่าจะให้ในด้านของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ให้ในด้านของความรู้ ให้ในด้านของบริการหลังการขายทุกอย่างค่ะ ถ้าคุณยิ่งให้คุณจะยิ่งได้ ในทางกลับกันถ้าคุณรู้สึกแต่ว่าคุณต้องเอากำไรอย่างเดียวกำไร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  ธุรกิจของคุณก็จะไปไวค่ะ เพราะมันจะไม่ยั่งยืน การให้ให้ด้วยใจและจริงจังมากที่สุด แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมา อย่าลืมนะคะ การสร้างธุรกิจได้อย่างยั่งยืน คุณต้องรู้จักคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ให้เขาไปก่อน และเดี๋ยวเขาจะตอบแทนกลับมามากกว่าที่คุณคิด เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ไปลอง recheck ของตัวเองดูว่าธุรกิจของคุณ คุณมองแค่กำไรอย่างเดียวไหม คุณลืมที่จะตอบแทนลูกค้าของคุณหรือเปล่า และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย